สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PK Channal นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมา รีวิวนะครับกีตาร์ ตัวนี้เป็น กีตาร์ที่เพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็น number สามสิบของผมที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยนะครับ เริ่มจากทรงนะครับ ตัวนี้เป็นทรง โอ เอ็ม นะครับผม แล้วก็ ไม้หน้านะครับ ไม้หน้านี่เป็น Adirondack Spruce นะครับ หรือ Red Spruce ส่วน bridge นะครับ bridge นี่จะเป็น ebony หมุดยึดสายจะเป็นกระดูกนะครับ saddle saddle ก็เป็นกระดูกนะครับ จะเป็นแบบ long saddle นะครับ เป็น saddle ยาว สาย สายจะเป็น Elixir นะครับบอลแปดสิบยี่สิบ แล้วก็ rosette rosette ก็จะเป็น อ่าวีเนียนะครับ ไม่ดู rosette ก็จะเป็นวีเนียเล็กๆสลับสีนะครับ ส่วนต่อไป fingerboard นะครับ fingerboard ก็จะเป็น ebony นะครับ สีดำนี่ แล้วก็ nut นะครับ nut ก็เป็นกระดูก นะครับ แล้วก็ inlay นะครับ ตัวนี้เป็น inlay inlay ตัวนี้น่าจะเป็น ถ้า จำไม่ผิดน่าจะเป็นพวก ลายโบราณของทางฝรั่งเขานะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ใช่ไหม น่าจะคล้ายๆลายกระหนกบ้านเรานะครับ ส่วน ลูกบิดนะครับ ตัวนี้ลูกบิดเป็น open gear นะครับของโกโตะสีทอง แล้วก็คอก็จะเป็นคอห้าชิ้นนะครับ ตัวนี้ ก็จะมี มอกกานีนะครับข้างนอกแล้วสีขาวๆก็จะเป็น เมเปิลนะครับ ตรงกลางสีเข้มออกมาหน่อยก็จะเป็นวอลนัทนะครับ ส่วน หลังข้างครับ ตัวนี้ หลังข้างจะเป็น ไม้มะลินะครับ ตัวนี้ ไม้มะลินะครับ สวยงาม ใบนิ่งนะครับ สีขาวสลับดำ เดี๋ยว มาลองฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากดีดสายเปล่าก่อนนะครับ อันนี้ดีดทีละสายนะครับ เดี๋ยวลองตีคอร์ดดูนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังแบบ finger บ้างครับ ครับก็เสียงจะประมาณนี้นะครับเป็นกีตาร์เสร็จใหม่ๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ